เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้วันนี้พบกับผม Jack แปดแปดเจ็ดเก้านะครับวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Telling Story เป็น map แนวเล่าเรื่องผีนะครับเป็น map ของคนไทยนั่นเองนะฮะแบบนี้เอ่อเอ่อเนี่ยที่ทำ map ช้าเพราะผมออกกำลังกายอยู่ map ก็ยังสร้างไม่ค่อยเสร็จนะครับเป็น map ของคนไทยนั่นเองนะก็คนไทยเขาก็สร้างนะแต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ดีนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยโซนเล่าเรื่องว้าวโอเค เรื่องกระสือยังไม่เสร็จโอเค ซีอืมกล้าอืมข้ามพร้อมไปอันนี้น่าน่าจะเริ่มจากกันก่อนพร้อมกันแล้วใช่ไหมซีอืม กล้าข้าพร้อมมานานแล้วโอเคเหมือนเขาจะพร้อมไปที่ไหนสักที่นะฮะโอเค เอ่อ กัน กล้าไปปิดเออ อะไรวะ กล้าไปปิดไฟอ๋อเรียกชิกะเคกัน
เหี้ยมึงอ่านโคตรไวเลยสัตว์
ซีไปหยิบเทียน อืมโอเคกันโอเคปิดไฟกันเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็หยิบเทียนมาเรียบร้อยโอเค กันเอาละโอเคก็เงียบเงียบก็มันก็เงียบกันฮะหลายชั่วโมงต่อมาณโรงเรียน โอ้ โหบอกก่อนว่าบรรยากาศทำได้ออกมาค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนะฮะ ฮะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้โอเค น่าจะทางนี้แหละแน่ใจเหรอว่าทางนี้อืมซีก็อืมอยู่ดี โอเคแน่ใจสิอืมซีก็จุดจุดจุดโอเค เอ่อ ทำไมไม่ใช้รถไปล่ะเออว่ะซีอืมซีมึงก็พูดอะไรหน่อยก็ได้คนเขาก็เหงาเป็นนะโอเคไปกันต่อ โอเคฮะแล้วก็อย่างเงี้ย กลัวลบไว้ไหนวะโอ้โหนิสัยเหมือนกูเลยขี้ลืมเหมือนกัน กูกูนี่ปวดหัวกับมึงเลย <laughs> ซีเฮ้อ ถอนหายใจ โอเคไปกันต่อ เข้าเข้า หลายนาทีต่อมาโอเค ถึงจุดหมายสักทีโอเคโอ้โอ้กูนี่ปวดหัวกับพวกนี้จริงๆ <laughs> ขนาด ขนาดโอ้ โอ้นี่คืออยู่ในป่านะ เออไหนดูสิทางมันน่าจะจบที่นี่อืมซีก็ งั้นเราต้องเดินทางเอง มึงแน่ใจว่ามึงแน่ใจนะว่าเราจะไม่หลงไอซีอ่ะมันจะดีหรือ มันมีอะไรแล้วดูสิ ก็ขอให้มันจริงเหอะจำได้ดิอยู่แค่นี้เองโอเค เหมือนมันจะไปในป่าแล้วก็ไปที่ไหนสักที่นะฮะ โอเคโอ้ผ้าสามสีดูก็รู้มาแล้วว่าขลัง ทำไมบ้านทรงไทยถึงมาอยู่ที่นี่ แถมยังไม่มีถนนเข้ามาด้วยโอเค งั้นลองไปสำรวจกันดีไหมก็ได้นะคือแม่งโคตรขัดกับหลักความเป็นจริงเลยคือถ้าเกิดว่าเจอบ้านทรงไทยอยู่เงี้ยอยู่ในป่าเนี่ยใครมันจะกล้าเข้าไปวะผมอ่ะไม่กล้าคนนึงโอเคมาไงต่อ โอเค ว้าว ว้าว จุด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 โอเค เจอ เอ่อ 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 เจอ รูป เอ่อ นวลนางคู่หนึ่ง โอ้ ทักทาย หยุดก่อน มีคนอยู่ว่ะ รู้สึกว่าเขาเป็นมิตรนะ ไหนบอกว่าไม่มีคนไง มึงดูท่า เป็นมิตรก็บ้าแล้ว ทำไงล่ะทีนี้ ก็วิ่งดิ มึงเจอ มึงเจอแล้วไงอ่ะ มึงเจอแล้วมึงอยากตักบาตรแดกก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอเค แต่นี่มันก็ดึกมากๆกันนะ งั้นพวกเรากลับดีกว่า ใช่ มันควรเป็นคำถามที่ต้องได้รับคำตอบมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามึงควรจะกลับบ้านกันไปได้แล้ว ซีไปนอนพักกับไปนอนพักกับเขาก่อนไหมล่ะ โอเค ไปต่อ อ๋อ มึง คืออยากด่าคนสร้างมาก คือ มันโคตรขัดกับหลักความจริงเลย คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเจอบ้านทรงไทยอยู่บ้านหลังนึงอยู่ในป่าฮะ แล้วท่านผู้ชมไปกับเพื่อนสามคน เอ้ย ไปกับเพื่อนสามคน เพื่อนคนถามว่า เอ้ย นี่ก็ดึกแล้วนะ เราควรจะนอนกับน้องนวลนางก่อนไหม แล้วมึงจะอยู่ยังไงอ่ะ มึงจะนอนเหรอ หรือว่ามึงจะกลับบ้าน เป็นกูกูก็ต้องกลับบ้าน โอเค ถือว่าเป็น logic นะฮะ ก็เราสามารถแก้อะไรได้นะฮะ โอเค ไม่ทราบว่าขอค้างที่นี่ได้ไหม อ๋อ ได้เลย อ๋อ เออ เออ อ๋อ ได้เลย จ้า เออ นั่นแหละ ได้เลยตามสบาย โอเค เธอชื่ออะไรเหรอ โอเค ไปต่อ แจ่ม ข้าชื่อแจ่ม แล้วพวกท่านล่ะ อ๋อ อันนี้ชื่อซี เราชื่อกัน เราชื่อก้า โอเค อันนี้คือรู้กันอยู่แล้วตั้งแต่แรก โอเค แจ่ม พวกเจ้าเชิญนอนได้ตามสบายเลย ครับครับครับ โอเค ครับ เป็นสามคน หลายนาทีต่อมา วัด โอเค นอนกัน นอนกันสบาย เหยียบ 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 ว้าว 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 โอเค ถือว่าเราเล่นตลกกันนิดน้อยนะฮะ โอเค กล้าซีก็นอนกัน ว้าว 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 โอเค โอเค ไปกันต่อ โอเค ก็นอนกันต่อ เฮ้ย ลุก ลุกขึ้นมา โอเค ลุกขึ้นมา โอเค หันไปมอง หันไปมองแล้ว โอเค ยังไงต่อ หลับกันหมดแล้วสินะ เหมือนจะมีแผนอะไรแน่ๆ ถึงเวลานี้แล้วสินะ อุ้ย ว้าว ว้าว ผีกระสือ ว้าว สุดยอดไปเลย โอเค กัน ก เออ กันกับกล้ารีบตื่นมาด่วนเลย โอเค ก็ช่วยกันปลุกให้ตื่นฮะ มีอะไร เจอแบบนี้ทำไง เจอแบบนี้ทำไง กูอยากไปตบหน้าไอ้ซีใช่ไหมคือบอกว่ามึงเจออ่ะหัวคนลอยได้และมึงบอกว่าเจอแบบนี้ทำยังไงเป็นมึงมึงจะทำอะไรตักบาตรแดกก๋วยเตี๋ยวแดกข้าวมันไก่เหรอมึงจะทำอะไรมึงก็ต้องวิ่งอยู่
ไม่รู้
โอ้ห้าวิต่อมา ไหนเดี๋ยวว่ามันจะวิ่งต่อไหมโอเคเออเอาเอาอยู่ไหนอะ โอเคอยู่ไหนต่อ
เฮ้ย
นี่นะตอนถึงคืนละ
นี่นะ
โอเค
จริง
ไปหารถด่วน รถด่วนนี่คือหนอนใช่ไหมหนอนรถด่วนอะโอเคหยอกเล่นเออกูรู้ไปเร็วเข้าโอเค โอเคมากันต่อเฮ้ยเดี๋ยวเป็นคนอยู่ในต้นไม้ตรงนี้โอเค โอเครถด่วนนี่คือรถด่วนของมึงเหรอมึงจะซ้อนสามเหรอผิดกฎหมายนะคิดดีๆนะ ก็ไปสตาร์ทรถด่วนเออกูรู้เร็วด้วยโอเค ดูเหมือนว่ามันจะหายไปแล้วนะอืม แล้วมึงจะไปทักทำไมอ่ะก็มันหายไปแล้วก็หายไปดิ มันไม่น่าจะตามมาแล้วแหละ หวังว่ามันจะไม่ตามมานะมันจะตามตอนที่มึงทักมันอ่ะเออเดี๋ยวมันก็ตามมาเองแหละ เรื่องแบบนี้มันเกิดได้ไงเนี่ยนั่นสิ ว่าแต่นี่กี่โมงแล้วเนี่ยโอเค โอ้ เออไม่รู้มันมืดไปหมดเลยกล้าก็จริงอืม โอเคกล้างั้นจอดพักที่นี่ก่อนมีร้านเปิดอยู่ ได้เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อโอเค หวังว่าคงจะไม่มี jump scare นะโอเคเดินเข้าไป โอเคในบ้านก็ว่างเปล่า เฮ้ยจิ๊บไม่มีเอ้าฮึ เดี๋ยว ตัดจบแบบนี้เลยเหรอ เอ้า เออเออเหวอเลย โอเคท่านผู้ชมคือมันตัดจบตอนที่ไอ้ก้าไอซีไอ้กันมันอยู่ที่ห้างห้างหรือบ้านอะไรสักอย่างเนี่ยมันอยู่ในบ้านแล้วก็ เออมันมันจะเข้าไปในบ้านแล้วฉากก็ตัดจบไปเลย โอ้ ถือว่าตัดจบได้งงมากนะฮะโอเค โอเคนะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับ